เมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับ3ตัวนี้ที่วางไว้หน้าช่องครับก็เข้มมาถึง2ตัวเลยแล้วก็จางไป1ตัวนั่นนะครับหักลบกันแล้วครับก็ยังได้บวกกันเหมือนเดิมครับบอกแล้วครับว่าโคเปนเฮเกนครับวันนี้มีของแน่นอนครับก็บุกไปชนะหน้าลิงบีมา2-0เลยใครที่ตามหน้าช่องไปนะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันหน้าช่องเนี่ยว่าสุดนะครับในครอบครัวไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ 10K ที่วางไว้3ตัวนะครับแล้วก็ชุดตรงกลางอีก1ชุดครับก็มาครบเลยพี่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากให้มาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือพี่เนี่ยนะครับที่อยากได้ในทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่สามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับอีก3คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากผลงานโปรดไว้ให้ด้วยนะครับเอาวันนี้ครับพามาที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับคู่ระหว่างด้านลูกาโน่ครับวันนี้เปิดบ้านด้านเฟเนบาเช่ครับลูกาโน่ครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยได้แค่2เกมครับหลุดแพ้ไปถึง3เกมเลยฟอร์มโดยรวมตอนนี้นะครับถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านชนะกาฮอปเปอร์มา2-1เลยส่วนหน้าเฟเนบาเช่ครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยไปได้ถึง3เกมครับแล้วก็เสมอไป1หลุดแพ้ไปแค่1เกมนั้นครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านชนะฮักซิตี้มาถึง5-1เลยคุณครับให้เลือกเชียร์ทางด้านเฟเนบาเช่ได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคุณครับไม่เคยเจอกันมาก่อนครับแต่วันนี้ครับถ้ามองจากฟอร์มโดยรวมและคุณภาพนักเตะครับผมมองว่าเฟเนบาเช่ครับวันนี้ดูเหนือกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยแล้วนะครับลูกาโน่ครับอาจจะเป็นเกมในบ้านก็จริงครับแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่ชนะใครมาแล้ว3เกมติดครับและกำแพงวันนี้ครับเปิดให้เฟเนบาเช่ครับเป็นต่อแค่ปอปลาไหลไปครึ่งช่วงตัวครับและกระแสตอนนี้ครับไหลเอียงมาทางเฟเนบาเช่แบบเห็นได้ชัดวันนี้ครับผมเชื่อว่าเฟเนบาเช่ครับน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เฟเนบาเช่ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านซานต้าโคโลมาครับวันนี้เปิดบ้านด้านมิดเทแลนด์ครับซานต้าโคโลมาครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยได้แค่1เกมครับหลุดแพ้ไปถึง4เกมเลยครับฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าไม่ดีซะเลยครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านแพ้กับบาคานี่มา2-1เลยส่วนหน้ามิดเทแลนด์ครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยไปได้3เกมครับแพ้ไป1เสมอไป1ครับช่วงนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงมาตรฐานเลยนัดล่าสุดครับก็บุกไปเสมอกับอาฮุยมา1-1เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทางด้านมิดเทแลนด์ได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยคู่นี้เป็นบอลคนละเกตครับไม่เคยเจอกันมาก่อนครับวันนี้ครับถ้ามองจากตัวผู้เล่นและคุณภาพทีมครับผมมองว่ามิดเทแลนด์ครับวันนี้ดูดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยแตกต่างด้านซานต้าโคโลมาครับฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าไม่ดีซะเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านนอกบ้านเนี่ยพวกเขาก็ไม่ชนะใครมาแล้ว4เกมติดครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดให้มิดเทแลนด์ครับเป็นต่อแค่1ช่วงตัวไหลไป1ช่วงตัวปลาครับวันนี้ครับผมเชื่อว่ามิดเทแลนด์ครับมีให้แน่1ประตูครับไปลุ้นประตูที่2ได้เลยวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่มิดเทแลนด์ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านโบโดกิมครับวันนี้เปิดบ้านด้านลิสการ์ดครับคุณครับให้เลือกเชียร์ทางเจ้าบ้านโบโดกิมได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าโบโดกิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านนอกบ้านครับพวกเขาก็ไม่แพ้ใครไปแล้ว8เกมติดครับแล้ววันนี้ครับแน่นอนครับได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าครับยิ่งคุณภาพทีมตอนนี้ครับถือว่าสมบูรณ์แบบเลยและเกมแรกครับบวกการเล่นในบ้านครับผมเชื่อว่าโบโดกิมครับน่าจะเอาชนะลิกาดได้ไม่น่ายากครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ที่โบโดกิมได้เลยสรุป3ตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบทางด้านมิเทแลนด์โบโดกิมแล้วก็เฟเนบาเช่ครับจัดให้3คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือพี่เนี่ยนะครับที่เห็นแนวทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลหนึ่งความสุขสวัสดีครับ